สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปที่วัดสระกำแพงใหญ่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษกันค่ะ เมื่อเราไปถึงลานจอดรถของบริเวณวัดนะคะ ตรงข้ามกับลานจอดรถ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ค่ะ ซึ่งขณะนี้ได้ปิดนะคะ ไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปรับชมนะคะ และภายในวัดสระกำแพงใหญ่ก็จะมีอยู่สองส่วน คือส่วนของวัดสระกำแพงใหญ่ และก็ส่วนของปราสาทสระกำแพงใหญ่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปจะได้นำเสนอเรื่องของปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ เมื่อเราเข้าไปภายในบริเวณวัด เราก็จะเห็นมีการก่อสร้างโบสถ์นะคะ สวยงามมากๆค่ะ และรอบๆกำแพงของโบสถ์แห่งนี้นะคะ จะจารึกสุภาษิตไว้รอบๆโบสถ์เลยค่ะ รูปที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือหมูจะหามอย่าเอาคานเข้าไปสอด และภายในบริเวณของวัดนี้นะคะ ทางวัดได้จัดตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างที่เป็นที่นับถือของประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะกราบไหว้บูชาค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของบริเวณรอบๆวัดนะคะตรงจุดนี้จะเป็นอาคารที่ก่อสร้างด้านหน้านะคะ คล้ายๆกับพระราหูค่ะ เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เราเดินผ่านสะพานพญานาคเข้าไปค่ะ ซึ่งพญานาคสวยงามวิจิตรบรรจงมากนะคะ เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆ เราก็เห็นแสงไฟวิบวิบวับวับอยู่ข้างในค่ะ ตามเข้าไปดูกันนะคะว่าคืออะไรที่อยู่ข้างในนะคะ พอเราเข้าไปถึงใกล้ๆ ก็พบว่าบานประตูถูกล็อกกุญแจนะคะ แต่ก็มีป้ายนะคะ เขียนว่าเปิด เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าเราจะเข้าไปได้ทางไหนค่ะ ปรากฏว่าประตูใหญ่ปิดนะคะ แต่ก็มีประตูเล็กที่อยู่ข้างๆนะคะ เปิดให้เราเข้าไปได้ค่ะ แสงวิบวิบวับวับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือ พระพุทธรูปองค์สีทอง สวยงามมาก ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ภายในโบสถ์แห่งนี้นะคะ พระพุทธรูปนี้ คือพระพุทธรูปที่จำลองแบบมาจากพระมหามัยมุนีที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้พาทุกท่านมาชมความงามของวัดสระกำแพงใหญ่ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมในหลายๆจุดนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ